Minus 20 Eau de Perfume Moisturizer Body Lotion
โลชั่นน้ำหอม 2 in 1 คืนผิวกายสวยคงกลิ่นกายหอมของ Minus 20 ค่ะ
สินค้าใหม่ล่าสุดเลยนะ ช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก Minus 20 Body Lotion นะคะ เป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ ที่มีส่วนผสมของวิตามิน B3
สูตรนี้ค่ะเขาจะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยบำรุงผิวกายของเรานะคะ ให้มีความกระจ่างใสด้วยนะคะ
ทาแล้วนะคะจะช่วยเรื่องความแห้งแล้วก็ความเหี่ยวย่นของผิวกาย เนื้อครีมนะคะไม่เหนียวซึมไวแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ
ที่สำคัญคือกลิ่นหอมสุดๆไปเลยค่ะ
กลิ่นนี้แบบว่าหอมละมุนตัวนี้ไม่ตีกับน้ำหอมใดๆของเราเลยนะคะเขาสามารถอยู่ได้กับน้ำหอมของเราทำให้มันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเราได้แบบเฮ้ยดี
สิ่งที่ชอบมากๆนะคะก็คือความหอมค่ะ กลิ่นเขาจะฟินมากค่ะ
จะเป็นกลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกว่าสะอาดแล้วก็สดชื่นมากๆนะคะ ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ